นมมาจากไหนลูก
คุณครูดวงดาว
คุณครูประจำชั้นให้เหรอ สวยมากเลย โอ้กล่องสวยมากเลยนะเนี่ยเนาะ
กล่องสีเหลือง
เขามาแจกเหรอ แล้วเอได้ไหม
ได้
แล้วได้เหรอวินนี่
ได้
สวยมากเลย
คนเลย
เหรอ มันอร่อยไหม
อร่อย
อ๋อมันเป็นโกใช่ไหมนี่ โอ้สองอันเลย
มันมันเป็นนมของบำรุงสมอง
อ้าวบำรุงสมองแล้วกินแล้วเป็นไง สมองดีเหรอเหรออร่อยไหมคะ นมโฟร์โมสต์รสจืด มันมีรสมันมีหวานนิดๆไหม มีหวานนิดๆไหม
มีหวานนิด
เหรอโรงเรียนแจกเหรอลูก อ๋อโฟร์โมสต์มาแจกเองใช่ไหม
ไม่ค่ะครูดาวแจกให้
อ๋อคุณครูแจกให้ แต่ว่าโฟร์โมสต์เอามาให้ใช่ไหม ให้เด็กคนละกี่กล่องสองกล่อง
ก้อน
อ๋อดีมากเลย
มันเป็นนมของบำรุงสมอง
อ้าวบำรุงสมองแล้วกินแล้วเป็นไง สมองดีเหรอเหรอ